สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สาธุสาธุขออนุญาตนะครับ วันนี้ผม มาขอโชคขอลาภนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นะครับอำเภอศรีราชานะครับ ตำบลบ่อวินนะครับ แต่ก่อนโอ้ขนลุก <laughs> ก็แต่ก่อน ก็ชุดไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็สงสัยนะครับคนถูกเยอะนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับขออนุญาตนะครับ นะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับมา บอกโชคบอกลาภนะครับถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไม่ดีอะไรยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับ สาธุสาธุนะครับ ถือนี่
ถูกคือวางไว้แต่ตัวเถอะ โอ้ยบ่คือจักแนวเนาะ
เปิดยากนะครับ ก็เยอะ ยุงเด้อยุงเยอะเลยขยับบ่อยๆเด้อ โอ้ ขยับบ่อยแล้วยุงเยอะ สาธุสาธุสาธุ ครับ วันนี้นะครับผมมาขอโชคขอลาภนะครับก็วันนี้ถ้า ธูป นะครับถ้าได้ตัวไหนนะครับขอให้ ออกมาเป็นตัวนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าได้โชคได้ลาภนะครับก็ใครที่ ได้โชคได้ลาภนะครับก็ แวะมาได้นะครับที่นี่นะครับ บ่อวินนะครับ ตรงหลังโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ จะบอกนะว่าหมด ก็เยอะนะครับตอนนี้ ลงทุนมากเลยครับคลิปนี้ ก็นี่ก็จะเป็นต้นโพนะครับ น่าจะมีคนได้โชคได้ลาภที่นี่บ่อยนะครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้มี นี่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นนะครับ ก็แต่ก่อนนะครับก็เล่านะครับเนาะระหว่างรอธูปนะครับแต่ก่อนชุดก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ เพราะหลังๆนี้น่าจะมีคนถูกเยอะนะครับ น่าจะไม่ถึง ปีมั้งครับ เต็มเลยครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ ใครโชคดีนะครับก็ ซื้อชุดมาถวายเจ้าแม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าโชคดีนะครับ ผมก็จะ ซื้อมาถวายเจ้าแม่นะครับก็ผมก็ซื้อ น้ำแดงมาถวายก่อนนะครับก็ไม่รู้ว่าที่นี่น่าจะเป็นเจ้าแม่ครับต้อง รู้ว่าเจ้าแม่อะไรนะครับก็ เป็นต้นโพนะครับ เขาก็มา อยู่ตรงไอ้นี่อยู่นะครับก็มีอยู่นะครับก็คือ จะเห็นรอยแป้งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับก็ ที่จริง ลองดูรอยเก่าๆนะครับ ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับกล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาน่าจะ6 โมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาลูบๆดูนะครับสาธุสาธุขออนุญาตนะครับ เราเอาแค่ตรงธูปก็พอนะครับเนาะ นะครับ ก็ ระหว่างรอธูปนะครับก็ปัดยุงนะครับช่วงนี้ <laughs> ถึงไหนแล้ว ก็ไม่น่าจะนานนะครับ นะครับระหว่างรอนะครับไม่น่าจะนานนะครับ อ๋อยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเนาะนะครับก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับหวยเด็ดจัดไปนะครับเนาะอยู่แต่ การคำนวณเยอะนะครับก็ออกมาพบปะผู้คนบ้างนะครับเนาะนะครับเผื่อจะได้มีโชคมีลาภนะครับก็ ยังไงก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับเนาะนะครับก็ มันคอมเมนต์ได้เป็นบางคลิปนะครับบางคลิปก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับเนาะนะครับก็ นี่นะครับ
เหมือนตัวเล็กที่มันเขียนว่า
ยุงนะครับตอนนี้ <laughs> ยุงเยอะนะครับตอนนี้6 โมงน่าจะ6:30แล้วมั้งครับนี่ ก็ นะครับ ก็เวลาก็จะประมาณนี้นะครับ 18.29 นะครับเนาะนะครับ ก็ขอโชคขอลาภให้กับคนที่เข้าดูช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับผม ขอให้ได้โชคได้ลาภนะครับในงวดของวันที่16นะครับมิถุนายนนะครับ16มิถุนายนนี้นะครับถ้าได้โชคได้ลาภนี้นะครับก็จะ นำชุดไทยมาถวายนะครับ นำชุดไทยมาถวายเจ้าแม่นะครับ ก็ขอให้ออก ในธูปนี้ด้วยนะครับ นะครับก็นั่นแหละครับคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็จะบีบแตรนะครับก็นี่แหละครับ ติดถนนครับติดถนนใหญ่เลยครับนี่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นซอยนะครับ ก็ จะเป็นซอยแถวแถวข้างหลัง โลตัสบ่อวินนะครับก็คนแถวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับ นะครับเนาะ ยุง ก็อดทนรอนิดนึงนะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะ ครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ก็นั่งตบยุงอยู่นะครับ ถือ ได้ไหม
อืม ตั้งไว้รถ
นะครับ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังกันทังสีวลีจมหาเทลังอาหังวันทามิภวโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูชโยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังกันทัง อาหังวันทามิพุทโธธัมโมสังโฆทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูชาพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา วลีจมหาเทลังอาหังวันทามิพุทโธอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูชา ที่ต่างๆนะครับก็ พุทธรูปทางนี้ครับ ก็ขอโชคขอลาภนะครับในงวดวันที่16มิถุนายนนี้ขอให้เลขธูปนะครับ ที่ออกมานะครับ ก็ขอให้เป็นในงวดของวันที่16มิถุนายนนี้ด้วยนะครับก็ จะได้มีของขวัญเยอะๆนะครับทำบุญ สวดมนต์ ธรรมชาตินะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับก็ ถ้าเป็นความผิดพลาดทำอะไรไม่ดีผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับด้วยนะครับ ถ้าผมและน้อง ใหม่นะครับทำอะไรไม่ดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอโทษขออภัยขออภัย
คือบอกฮอดชื่อ คือบอกฮอดชื่อ
ผมปักนะครับขอเอาเลยเอาเป็นอย่างหนกไม่ดีมาขอโชคขอลาภ
เอาให้นำแหน่
มันไม่มีลมนะครับก็เลย ไม่มีลมนะครับเนาะก็เลยช้าๆหน่อยนะครับก็ นะครับ ก็น่าจะเห็นเป็น นี่นะครับเห็นเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวจะยาวไปนะครับเดี๋ยวผมตัดไปนะครับเนาะ นะครับหลังจากผ่านไป5 นาทีนะครับ ก็ นี่เลยครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นะครับเห็นกันไหมครับ นะครับ นี่นะครับ ขอท่านแล้วนะครับในงวดวันที่16 มิถุนายนนี้นะครับขอให้ได้โชคได้ลาภได้เลข ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะเจ้าแม่นะครับ ก็วันนี้ผม ขอลาแล้วนะครับก็ถ้าสิ่งไหนไม่ดีผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะขอโชคขอลาภนะครับ ในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับขอให้เป็นตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อชุด ไทยมาถวายนะครับแล้วก็อาจจะมี แฟนๆหวยเด็ด จัดไปนะครับอาจจะ นำชุดมาอีกก็ได้นะครับก็ขอให้คนที่ดูช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับขอให้ได้โชค ได้ลาภในงวดนี้ด้วยนะครับใครได้โชคได้ลาภนะครับก็ทำบุญนะครับเสริมดวงนะครับใครมีโอกาสมาแถวนี้ก็ แวะเวียนมากันได้นะครับผมเนาะก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็ไปแล้วครับ ไป